สวัสดีเช้าวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีรายการไหนที่ลงทำการแข่งขันกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งวันนี้ก็มีเกมนัดที่ สามสิบสี่ ของฤดูกาลลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็น นอตติงแฮม ฟอเรสต์ แพ้คาบ้านให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับ และเรามาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางลิเวอร์พูลที่มี แปดสิบสอง คะแนน อันดับสองอาร์เซน่อลมี หกสิบเจ็ด คะแนน อันดับสามนิวคาสเซิล หกสิบสอง คะแนน อันดับสี่แมนเชสเตอร์ซิตี้มี หกสิบเอ็ด คะแนน และอันดับห้าเป็นทางเชลซีที่มี หกสิบ คะแนน ส่วน นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ก็ยังคงรั้งอันดับหกของตาราง โดยมี หกสิบ คะแนนครับ และมาดูอันดับในโซนล่างของตารางกันครับ ซึ่งทางเบรนท์ฟอร์ดก็ยังคงรั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง โดยเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเก้า คะแนน ส่วน สาม อันดับที่รั้งโซนตกชั้นของฤดูกาลนี้ได้แก่อันดับ สิบแปด อิปสวิชทาวน์ที่มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบเก้า เลสเตอร์ซิตี้ สิบแปด คะแนน และอันดับ ยี่สิบ เซาท์แฮมป์ตันที่มีเพียง สิบเอ็ด คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่หนึ่ง ลงแข่งขันกันไปสองคู่ครับ โดยคู่แรกเป็นเอตเลติกบิลเบาแพ้คาบ้านให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสาม และผลอีกคู่เป็นท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะโบโดกลิมไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่หนึ่งลงแข่งขันกันไปสองคู่ครับ โดยคู่แรกเป็นเยอร์กาเดนแพ้คาบ้านให้กับเชลซีไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ และผลอีกคู่เป็นทางเรอัลเบติสเปิดบ้านเอาชนะฟิออเรนติน่าไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลจูปิแลโปรลีกเบลเยียม ซึ่งวันนี้ก็มีเกมนัดเพลย์ออฟของโซนลุ้นแชมป์ลงแข่งขันกันไปสองคู่ โดยคู่แรกเป็นรอยัลอันทเวิร์ปแพ้อันเดอร์เลชไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสาม และคลับบรูซเปิดบ้านเอาชนะ เค เอ เอ เกนไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนจูปิแลโปรลีกกันครับ โดยที่กลุ่มแชมเปี้ยนชิพ อันดับหนึ่งจะเป็นคลับบรูซที่มี สี่สิบหก คะแนน ตามมาด้วยอันดับสองยูนิยงแซงกิลุสมี สี่สิบสี่ คะแนน อันดับสามราซิ่งเก้ง สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสี่อันเดอร์เลชมี สามสิบหก คะแนน อันดับห้ารอยัลอันทเวิร์ปมี ยี่สิบแปด คะแนน และอันดับหกเป็นทาง เค เอ เอ เกนที่มี ยี่สิบหก คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีก ซึ่งวันนี้ก็มีลงแข่งขันกันไปสามคู่ โดยคู่แรกเป็นอัลริยาดแพ้อัลโอรูบาไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสี่ คู่ต่อมาเป็นอัลอักดุดแพ้อัลเวดาเมกะไปหนึ่งประตูต่อสอง และอัลฟาเตเอาชนะอัลชาบับไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนซาอุโปรลีกกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางอัลอิติฮัดที่มี หกสิบแปด คะแนน อันดับสองอัลฮิลาลมี หกสิบสอง คะแนน อันดับสามอัลนัสเซอร์ หกสิบ คะแนน อันดับสี่อัลอาลีมี ห้าสิบแปด คะแนน และอันดับห้าเป็นทางอัลคาดิซิยาที่มี ห้าสิบหก คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซรีบีอิตาลี ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันกันครบทั้ง สิบ คู่ครับ โดยเริ่มจากยูเวสตาเบียเอาชนะคาตันซาโรไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นปิซ่าเอาชนะโฟรซิโนเน่ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ สเปเซียชนะซาแลนิตาน่าไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ซามโดเรียเสมอกันกับเครโมเนเซ่ ศูนย์ศูนย์ และปาเลโมแพ้ซุติโรอัลโตไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ คู่ต่อมาเป็นโมเดนาแพ้เรเจียนาไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม โคเซนซ่าเกาโชชนะบารีไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เอฟ ซี มานโตวาชนะเซเซนา สาม ประตูต่อ ศูนย์ ซิตาเดลล่าแพ้เบรสชา ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และซาซูโอโลเอาชนะคาราเรเซ่ไปได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซรีบีกันครับ ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางซาซูโอโลที่มี แปดสิบเอ็ด คะแนน อันดับสองปิซ่ามี เจ็ดสิบสอง คะแนน อันดับสามสเปเซีย หกสิบสาม คะแนน อันดับสี่เครโมเนเซ่มี ห้าสิบเจ็ด คะแนน และอันดับห้าเป็นทางยูเวสตาเบียที่มี ห้าสิบสาม คะแนนครับ และเรามาดูโปรแกรมฟุตบอลประจำวันนี้กันบ้างครับ โดยเราจะเริ่มที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งคืนนี้ก็มีโปรแกรมนัดที่ สามสิบห้า ลงแข่งขันกันหนึ่งคู่ครับ โดยจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมตัน ซึ่งทั้งสองทีมจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตีสองตรงครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งคืนนี้ก็มีโปรแกรมนัดที่ สามสิบสอง ลงแข่งขันกันหนึ่งคู่ครับ โดยจะเป็นไฮเดนเฮมจะพบกับทางโบคุม ซึ่งทั้งสองทีมจะเริ่มลงเล่นเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซึ่งคืนนี้ก็มีโปรแกรมนัดที่ สามสิบห้า ของฤดูกาลลงแข่งขันกันหนึ่งคู่ครับ โดยจะเป็นโตริโนจะเปิดบ้านพบกับเวเนเซีย ซึ่งทั้งสองทีมจะเริ่มลงเล่นเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนกันบ้างครับ ซึ่งคืนนี้ก็มีโปรแกรมนัดที่ สามสิบสี่ ของฤดูกาลลงแข่งขันกันหนึ่งคู่ครับ โดยจะเป็นราโยบาเยกาโนจะเปิดบ้านพบกับเกตาเฟ่ ซึ่งทั้งสองทีมจะลงแข่งขันกันในเวลาตีสองตรงครับ มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งคืนนี้ก็มีโปรแกรมลงแข่งขันกันหนึ่งคู่ครับ โดยจะเป็น โอ จี ซี Nice จะเปิดบ้านพบ เอส อาร์ แรง ซึ่งทั้งสองทีมจะลงแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ และเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมราลิก้าโปรตุเกส ซึ่งคืนนี้ก็มีโปรแกรมลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ โดยจะเป็น เอฟ ซี ปอร์โตจะเปิดบ้านพบกับโมเรเรนเซ่ ซึ่งทั้งสองทีมจะลงแข่งขันกันในเวลาตีสองสิบห้านาทีครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ